อยากได้ iPhone รุ่น Pro Max แต่ไม่รู้จะเลือกรุ่นไหนดีดูคลิปนี้เลยค่ะต้องบอกว่า iPhone รุ่น Pro Max รุ่นแรกที่เปิดตัวคือรุ่น iPhone 11 Pro Max ค่ะและรุ่น Pro Max จะมี3กล้องจากรุ่นปกติเดิมที่มี2กล้องคือกล้องอันต์วาวและกล้องหลักแต่ตัว Pro Max จะมีเลนเทเลมาให้เพิ่มเติมค่ะซึ่งในแต่ละรุ่น Pro Max ก็จะมีการอัปเกรดความคมชัดเพิ่มขึ้นในแต่ละตัวเลนส์ถ้าให้เทียบระหว่างตัว11 Pro Max และ15 Pro Max ตัว11 Pro Max เลนส์เทเลจะเริ่มที่คูณ2ส่วนตัว iPhone 15 Pro Max จะมีถึงคูณ5เลยค่ะแล้วถ้าสนใจออก iPhone รุ่น Pro Max เนี่ยเล็กแนะนำ iPhone 15 Pro Max เลยค่ะ เริ่มผ่อนที่2,680บาทผ่อนได้นานสูงสุด12เดือนเลยนะคะถ้าสนใจ iPhone รุ่น Pro Max รุ่นอื่นๆ You Fan มี iPhone มือสองให้เลือกเพียบสามารถเข้ามาดูเครื่องจริงในไลฟ์สดได้เลยเลือกเครื่องที่ชอบได้ทุกวันจันถึงสุขส่วนถ้าอยากสอบถามโปรโมชั่นต่างๆทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ